10 อันดับอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพฝรั่งเศส ฝรั่งเศสคือประเทศเดียวในยุโรป ที่เกือบจะพร้อมในการผลิตยานพาหนะคุณภาพสูงทางทหาร ปืน เรือ เครื่องบินและอาวุธ ผลิตภัณฑ์ของฝรั่งเศสได้ส่งออกไปทั่วโลก และโดดเด่นในสงครามครั้งสำคัญหลายครั้ง และในบทความนี้ เราได้รวบรวมอาวุธ 10 อันดับที่ใช้ในกองทัพฝรั่งเศส บนพื้นฐานของเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ และประสบความสำเร็จในสนามรบ 10. Crotale ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบเคลื่อนที่ มีเพียง2ประเทศในโลกเท่านั้น คือฝรั่งเศสและรัสเซีย ที่พัฒนาระบบ SAM ซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ได้ Crotale เป็นระบบ SAM ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะสั้น ที่สามารถติดตั้งบนโครงรถถังหรือรถบรรทุกขนาด 6x6 และ 8x8 ความคล่องตัวนี้รวมกับถังบรรจุขีปนาวุธ 8 ท่อ เรดาร์ค้นหาและติดตาม ทำให้กองกำลังฝรั่งเศส มีขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศที่ง่ายต่อการปรับใช้และทรงพลัง ข้อดีที่สุดของระบบนี้คือสามารถขนส่งได้ใน C130 A400M ซึ่งช่วยให้ปรับใช้ได้อย่างรวดเร็วในภูมิภาคที่ไม่เป็นมิตร ลักษณะที่ขับเคลื่อนตัวเองของระบบขีปนาวุธนี้ทำให้เป็นอันตรายในการต่อสู้ โดยที่มันสามารถยิงขีปนาวุธโดยใช้ข้อมูลที่ได้รับจากเซ็นเซอร์อื่น ๆ แล้วกลับเข้าไปในที่กำบัง 9. ขีปนาวุธร่อน SCALP ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ 3 ในโลก รองจากสหรัฐและรัสเซีย ในการพัฒนาและปรับใช้ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นพิสัยไกลบนเรือรบ ขีปนาวุธ SCALP มีพิสัยกว่า 1,000 กิโลเมตรจาก A70 VLS พร้อมหัวรบ 450 กิโลกรัม SCALP 16 ช่องถูกติดตั้งบนเรือรบเฟรม M ของกองทัพเรือฝรั่งเศส เมื่อเรือรบลำนี้ถูกนำไปใช้กับกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินรบ จะสร้างฐานทัพโจมตีภาคพื้นที่สำคัญมาก SCALP มีความยืดหยุ่นและได้รับการออกแบบให้ยิงจากราฟาลได้เช่นกัน ตัวแปรนี้เรียกว่า Storm Shadow ทำให้ฝรั่งเศสสามารถโจมตีกำบังที่แข็งแกร่ง สถานที่ป้องกันภัยทางอากาศและเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง บนพื้นที่หลายร้อยกิโลเมตรได้ 8. เรือพิฆาตชั้น Horizon โครงการ Horizon เป็นการร่วมทุนระหว่างสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศสและอิตาลี เพื่อพัฒนาเรือพิฆาตป้องกันภัยทางอากาศรุ่นต่อไป แต่หลังจากที่สหราชอาณาจักรถอนตัว เพื่อพัฒนาชั้นเดริงของตนเอง ฝรั่งเศสและอิตาลีก็ดำเนินโครงการต่อไป และเรือ4ลำคือผลของโครงการ ฝรั่งเศสดำเนินการโดยเรือพิฆาตที่ทรงพลัง2ลำ มันถูกเรียกว่าเรือรบ แต่ในแง่ของความจุและอาวุธยุทโธปกรณ์ มันเป็นเรือพิฆาตอย่างแน่นอน เรือรบเหล่านี้ติดตั้ง A50 VLS จำนวน 48 ช่อง สำหรับขีปนาวุธ Aster 15 และ 30 ขีปนาวุธต่อต้านเรือ Exocet 8 ลูก ตอร์ปิโด 4 ท่อ และเฮลิคอปเตอร์ ASW สำหรับป้องกันเรือดำน้ำ ปืนเร็วพิเศษโอโตเมราล่าขนาด 76 มิลลิเมตร 2 กระบอก และปืนใหญ่ซาดรันมิสทรัน CIWS ขนาด 20 มิลลิเมตร 2 กระบอก 7. Mistral Class เรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก การขนส่งกองทหาร และการบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรม มีความยาว 200 เมตร เคลื่อนย้ายได้ 21,000 ตัน ความจุเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง NH90 หรือไทเกอร์จำนวน 16 ลำ เรือท้องแบน 4 ลำยานพาหนะ 70 คัน รวมถึงรถถัง Leclerc 13 คัน และทหาร 450 นาย เรือลำนี้มีโรงพยาบาลขนาด 69 เตียง พร้อมระบบป้องกันตนเอง มันติดตั้งปืน 30 มิลลิเมตร 2 กระบอก สำหรับป้องกันภัยคุกคามบนพื้นผิวขนาดเล็ก ซิมแบด2กระบอกที่บรรทุกขีปนาวุธ เพื่อป้องกันตนเองระยะใกล้ 4 กิโลเมตร และปืนกลบราวนิง M2 HB 12.7 มิลลิเมตร 4 กระบอก เรือชั้นมิสทรัน 3 ลำให้บริการสำหรับกองทัพเรือฝรั่งเศส และ 2 ลำสำหรับกองทัพเรืออียิปต์ 6. Charles de Gaulle เรือบรรทุกเครื่องบิน เรือธงของกองทัพเรือฝรั่งเศส ถือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์เพียงลำเดียว ที่อยู่นอกกองทัพเรือสหรัฐ ได้รับการตั้งชื่อตามรัฐบุรุษฝรั่งเศส ถือเป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปตะวันตก ด้วยความยาว 250 เมตร และมีน้ำหนัก 42,000 ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ สามารถบรรทุกเครื่องบินราฟาลเอ็มและเฮลิคอปเตอร์ E2C Hawkeye NH90 AS365F Dolphin Pero EC725 Caracal AS532 Cougar Gazelle และพูม่าสำหรับการต่อสู้ค้นหาและกู้ภัย มาพร้อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ และขีปนาวุธแอสเตอร์ กองทัพเรือฝรั่งเศสตั้งเป้าที่จะมีเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำ เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีเรืออย่างน้อย1ลำที่ปฏิบัติการตลอดเวลา 5. Leclerc รถถังต่อสู้หลัก รถถังที่มีราคาแพงมาก ติดอาวุธอย่างดีและมีเทคโนโลยีขั้นสูง Leclerc ติดอาวุธด้วยปืนสมูทบอล 120 มิลลิเมตร พร้อมกระสุน 46 นัด ปืนกลหนักโคแอ็กเซียน M2 ขนาด 12.7 มิลลิเมตร พร้อมกระสุน 1,100 นัด และปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร พร้อมกระสุน 3,000 นัด ติดอุปกรณ์ป้องกันด้วยชุดเกราะคอมโพสิต พร้อมแผ่นไทเทเนียมและบล็อก ERA สามารถปกป้องจากกระสุนกลวงและอาวุธต่อต้านรถถังของซาบอร์ด มีเครื่องยนต์ดีเซล 8 สูบ V8X 1500 ให้กำลัง 1,500 แรงม้า ที่ความเร็วสูงสุด 71 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถถังให้บริการกับกองทัพฝรั่งเศสและกองทัพ UAE Leclerc เข้าประจำการในฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1992 แทนที่ AMX 30 ด้วยการผลิตที่เสร็จสมบูรณ์ในขณะนี้ กองทัพฝรั่งเศสมี Leclerc 222 คัน และกองทัพ UAE มี 388 คัน 4. FAMAS Felin ไรเฟิลจู่โจมขนาด 5.56 มิลลิเมตร ได้รับการออกแบบและผลิตในฝรั่งเศส ซึ่งเข้าประจำการในทศวรรษที่ 1980 ปืนไรเฟิลฟามาสรุ่นอัปเกรดและทันสมัย เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการต่อสู้โปรแกรมเฟลิน สำหรับกองทหารฝรั่งเศส ฟามาสมีอัตราการยิงสูงถึง 1,100 รอบต่อนาที ติดตั้งกล้องแบบออปติกขั้นกลางวันและกลางคืนใหม่ กล้องถ่ายภาพความร้อน วิทยุ กล้องวิดีโอในตัว และคุณสมบัติการเล็งทางอ้อมที่น่าตื่นเต้นที่สุด ซึ่งช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่ไม่อยู่ในสายตาได้ ในขณะที่ทหารรักษาที่กำบัง ในปี 2017 กองกำลังติดอาวุธของฝรั่งเศส เริ่มปลดประจำการฟามาส เพื่อสนับสนุนปืนไรเฟิล HK416 ที่ผลิตในเยอรมัน คาดว่าฟามาสจะยังคงให้บริการอย่างจำกัดจนถึงปี 2028 3. Aster 15 และ 30 ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ Aster เป็นการร่วมมือระหว่างฝรั่งเศสและอิตาลีสำหรับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นต่อไปสำหรับกองทัพเรือของทั้งสองประเทศ ผลของโครงการคือ Aster 15 และ Aster 30 คุณลักษณะเฉพาะคือ ขีปนาวุธทั้งสองนี้มีเทคนิคเดียวกัน ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือขนาดของ booster ซึ่งกำหนดระยะและความเร็ว Aster 15 มีความเร็วมัค 3 และระยะกว่า 35 กิโลเมตร Aster 30 มีระยะกว่า 120 กิโลเมตร ที่ความเร็วมัค 4.5 ขีปนาวุธได้รับการออกแบบ เพื่อสกัดกั้นและทำลายภัยคุกคามทางอากาศที่หลากหลาย เช่นขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วเหนือเสียง และเครื่องบินเร็วหรือขีปนาวุธประสิทธิภาพสูง Aster ดำเนินการโดยฝรั่งเศส อิตาลีและสหราชอาณาจักรเป็นหลัก 2. Dassault Rafale เครื่องบินรบแบบเครื่องยนต์เจ็ตคู่ เป็นเครื่องบินขับไล่หลากบทบาท ตรวจจับได้ยาก มีความสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทุกสภาพอากาศ มันสามารถขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ออกแบบและสร้างโดย Dassault Aviation Rafale มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงอำนาจสูงสุดทางอากาศ การป้องกัน การลาดตระเวน การสนับสนุนภาคพื้นดิน การโจมตีเชิงลึก การต่อต้านเรือรบและการป้องปรามนิวเคลียร์ Rafale ได้รับการพัฒนาสำหรับกองทัพอากาศและกองทัพเรือฝรั่งเศส เมื่อฝรั่งเศสขอถอนตัวออกจากโครงการ EFA ในปี 1985 ฝรั่งเศสตัดสินใจพัฒนาเครื่องบินรบด้วยตัวเอง และเลือกที่จะสร้าง Dassault Rafale เป็นเครื่องที่มีน้ำหนักเบา และเล็กกว่ายูโรไฟเตอร์ ทำการบินครั้งแรกในปี 1986 1. Exocet ขีปนาวุธต่อต้านเรือ Missile ขนาดค่อนข้างกระทัดรัด ออกแบบมาเพื่อโจมตีเรือรบขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เช่นเรือรบ เรือลาดตระเวนและเรือพิฆาต แม้ว่าการยิงหลายครั้งจะมีผลกับเรือรบขนาดใหญ่ เช่นเรือบรรทุกเครื่องบิน ขีปนาวุธรัศมีการยิง 40-180 กิโลเมตร ที่ความเร็ว 0.8 มัค สามารถยิงจากเรือรบ เครื่องบินขับไล่ เรือดำน้ำ เฮลิคอปเตอร์และรถบรรทุก Exocet สร้างโดย MBDA บริษัทขีปนาวุธของยุโรป เริ่มพัฒนาขึ้นในปี 1967 โดยนอ ในฐานะอาวุธปล่อยทางเรือชื่อ MM38 ในขณะที่ AM39 Exocet ที่ปล่อยทางอากาศ เริ่มพัฒนาในปี 1974 และเข้าประจำการกับกองทัพเรือฝรั่งเศสอีก 5 ปีต่อมา Exocet เปิดตัวครั้งแรกในปี 1982 ช่วงสงครามฟอล์กแลนด์ ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ